เล่นแบบเมื่อกี้แหละ
โอเค
เจอบ่อยนะ
มามามา
อุ้ยอะไรเนี่ยเอาไว้ฟอร์ดละ
พอพี่
โอเค
โอเค
ไป
เฮ้ยทำไมผมขยับไม่ได้วะอ๋อขยับได้ละ
โอ้ยทำไมตกใจดิ
เรื่อยๆพี่
ตั้งมาก่อน
นี่เป็นไง
อุ้ย
ได้สวย
สวย
ดีครับดีครับ
เอาเลยพี่เอาเลยเออ
เอาได้เอาอะไรก็ได้ไม่ได้ก็คืนสวยตั้งไปก่อนได้
ช้าไปแล้ว
เดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โบยไปโบยไป
ได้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 
สวย
ง่ายๆเฮ้ยอะไรอยู่
อุ้ยเกือบสั้นไป
ดีจัดไป
มาแล้วครับมาแล้วครับครับ
ปันปันปัน
แล้วปันแล้วเดี๋ยวไปดูย้อนหลังก่อนเขาจะพากว่าแหละ
น่าจะหยาบไม่ได้วะ
สวยสวยสวย
มีคน
เข้าไปคนชะลอคนหนึ่งสวยครับได้แล้วดี
สวยบาส
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยครับ
ไปพี่
ได้
ไปไป
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ้ายเลย
อืมต้องกดหลัง
ได้แล้วสวย
แอ็กเซฟเขียวอ่ะ
สั้นเล่นหน่อยสั้นเล่นหน่อย
เย็นนะโก
วิ่งเลย
เฮ้ยสวย
มีตัว
นิดเดียวว่ะพี่สวยแล้ว
วิ่งดี
ออกออกออกสวย
เฮ้ย
สวยครับ
ดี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 
ดีดีแล้วดีแล้ว
นี่เลยเซตก่อน
คนตัวผมตัวนี้
ดูตัวดูตัว
ได้
เก็บเล่น
หลังได้
ดีเลย
ไม่เป็นไรพี่สวยอยู่โอเค
แต่ผมตามไหม
ผมซ้อน
โอเค
อุ้ย
โอเคสวยว่ะ
ตัวมันเลย
เข้าหน่อย
โอ้คิวมงไม่ได้วะ
คนนึง สวย
โอเค
ปีกเรียกนะพี่
ได้ได้ได้
ไม่มีใครเรียกเลย
คุม
ใช่แรงหวดเลย
เออจังหวะ
ใจเย็นนะพี่คุมนะ
คุมโซนคุมโซน
สบายสบาย
เข้าไปเลยครับสวยครับ
โอเค
สวย
ไปคอไปฝั่งแฟนได้ดีครับ
สวย
สวยเลย
ดีว่ะ
สวยพี่
สวยเลย
โอ้โหนิดเดียว
โทษดิ
เดียวนิดเดียว
เอ้าไอ้เหี้ยจาน
สวยสวย
แม่
โอเคไอ้แมนเหนื่อยแล้ว
หลังได้พี่
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้ดีครับ
เกือบไม่ถึง
อยู่
โอเค
เกือบแล้วแม่นิดเดียว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรตอนอยู่
ทนไปดิ
เข้าหน่อยคนนึงโอเค
ดีครับ
แมนเข้าไปแมนเข้าไป
เข้านะแมน
ทันดีกว่า
สวย แมนเคลียร์ได้เคลียร์นะพี่
แมนแมนคอยเข้าช่วย
ไม่เขากดเองอะ
ทางทาง
อีฟอีฟอีฟ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโทษโทษอีฟสั้นไปหน่อย
สั้นไปหน่อย
ชิดไปหน่อย
ยัดไปหน่อย
เย็นเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
แทงได้นะครับ ติดกระโปรงดีกว่าเนี่ย
ข้ามไปข้ามไปแมนได้เลย
เฮ้ยอีฟ
โอเค
เอาเว
เอาเว
ผมไม่ได้จังหวะนี้ข้ามข้ามออกไป
ใจเย็นใจเย็น
โยนไปไกลก็ได้
ข้ามออกไปปีกได้เลย หรือสาดทิ้งก็ได้
สวย
สวย
ผมเข้าละ
โซนก่อนโซนก่อน
ฟาดฝักลักหน่อยสวยครับ
โอเค
โอ้สวยแมน
เคลียร์เลยก็ได้
โอเค
สวยขึ้นหน้าเลย
อย่าให้ไกล
เยอะเลย
ไม่เป็นไรอีฟเอาใหม่เอาใหม่พี่ให้สั้นไปด้วยเมื่อกี้
เออแต่พี่
ไอ้ friendly ใจเย็น
เออ
ต้องรีบเรานำอยู่
คุมโซนเราอ่ะเหมือนเดิมเดี๋ยวก็ตัดได้
สวย
มี cut back ระวัง
ไอ้จับปะ
สวย
สวยสวยสวย
เย็นได้โก
ปีกนะพี่
โอ้โหไม่มา
สวยไปแล้วพี่ซ้าย
โอเค
ไปแล้วสวย
สวย
ไว้ครับ
ผมไปรับข้างหลังฮะทำไม่ได้โอเค
ดีดีดีนะ
สวยสวย
อืมนิดเดียว
แมนตามสุดเลย
โอเค
สวย
หลังก่อน
ไปเดินขึ้นมาก็ได้เดิน
แน่น
โทษโทษ
โอเค
โซนโซน
บิวอัพหาย
โอ้ดีครับ
เดี๋ยวตามไปนี่ไม่ไปไหนเนี่ย
อืมสวย
พี่อย่าลืมบอลเซตแล้วนะ
มาแถวสองได้ไหม
หลังได้พี่
โอเค
นี่เลยเลยครับ
สวย สวยว่ะ
โอ้โห
อืม
คิดว่าเอาเองเมื่อกี้
นิดเดียวพี่
สวยแล้วพี่สวยแล้ว
มุมมุมมันประตูมันปิดเสาแรกอยู่
อ๋อ
เซฟ
ยิงไงก็น่าจะติด
สวยตั้งเล่น
เลย พลิกมา
สวยสวยสวย
เอาเข้าเร็ว
โอเคอีฟเก็บได้
เกี่ยวไปเลย
สวย
สวย
รอรอบอลสองนะครับ
โอเค
สวยครับ
ดี
โอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้ง
แมน
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอเค
อุ้ยนิดเดียวพี่แมนตามพี่ทีนึง
สวยอีฟ
อืมถ้าเขาทำอยู่ก็
เล่นสวยไปไหนคน
แอบพี่
สวยแล้วพี่สวยแล้วสวยแล้ว
ได้อยู่
ไม่เป็นไร
ดีคิว
โอเคโอเค
ไม่ใช่อีฟคิวนี่หว่า มัวชื่อ
ตัดเกมหนักไม่ได้นะ
ไล่ไล่แบบเบียดเบียดมาก็ได้เมื่อกี้
ตัวกลางเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ซ้อนสวย
ดีครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ได้
โกได้
โยน
โอเคโอเค
ดีครับ
ได้
สวย
มา
สวยเลย
โอเค
วิ่งก่อน
ไม่มีใครเลย
วิ่งให้
ตัวกอง
มาก่อน
ไม่ไหวแล้วหมดแล้ว
ออกได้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 
พี่กลางเราสวนสองคนนะกลางโล่งมากเราหลังตรงรับอะ
โอเคเดี๋ยวพี่พี่พี่ต่ำ
ไปที่
โอเคครับ
ปักหลังได้เออ
ใจหายทุกทีส่งกลับมา
โอ้ยสวย
ผมมาใจหาย
โอ้โห
กลัวโลกอย่างนี้
กลัวกลัวมันไม่ถึง
เกือบไปแล้ว
สวย
สวยครับ
สวย
แทงบอลได้
โอ้สวยเลย
ขวาเลยสวย
แต่งให้ที
เออ
เฮ้ยนิดเดียวทางซ้ายมีสองตรงกลางสามโอเค
โอ้โหหมดเวลาก่อนแม่งเตรียมโยนแล้วนะ
เฮ้ยดีละมาต่อ
So the ball moving again and Rangers trailing going into the second half. Will they come up with the right response?
เขาห้อยหน้าสอดเราระหว่างเซนเตอร์สองตัวเลยพี่
เราดูตัวตามตำแหน่งเราเคลียร์เพื่อน
สวย
ได้ปะวะ
ได้ปะวะ
ได้
ได้สวยไป
สวย
ได้แล้ว
สวยต่อไปแมนขึ้นเลย
สวย
เหลืองไหมล่ะ
เออพี่เหลืองไปแล้วพี่ระวังนะเหลืองไปแล้วนะพี่แมนพี่แมนขวานะ
ได้
โซนโซนเราชิดคนนึงชิดคนนึงคนใกล้สวย
สวย
โกมา
เอาอยู่โกเอาอยู่สวยเออจานโอ้โห
ดึงไว้ดึงไว้
เสี่ยวแม่งให้เนี่ยไม่รู้แม่งจะให้ใคร
ปีกเรียกนะพี่
เรียกแบกเรียก
เรียกแล้ว
พี่แมน อุ้ยบอลไม่ถึง
เข้าไปคน
Yes, he went over his ankle, but he has carried on, so I think it's unlikely that they'll force him off.
สวยสวยสวย
เดี๋ยว
อ้าวบางทีนะ
เรียกก่อน
ถอยกันดีกว่าแม่งดูดตัวเละ
เล่นสั้น
มันเจ็บอยู่นะพี่หมดแล้วครับสวยครับ
ตามแหน่งมันเลยนะ
กลับกลับตำแหน่งตำแหน่ง
ไปขวากัน
ผมยังอยู่นี้ก่อนนะผมผมวิ่งนี้ก่อน
โอเคเออเก็บไว้
ก่อน
แมนวิ่ง
กลับนะผมกลับแล้วนะ
เฮ้ย
ระวัง
ไม่เป็นไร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 
ไปแค่นี้เองวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ตัวแม่งอย่างกับยักษ์
ได้แล้ว
โอเค
ปีกเรียกนะพี่ปีกเรียกนะ
เฮ้ย
ไม่ให้อีกแล้วโปเข้าคน
สวย
สวย
อะไรแม่งวะเนี่ย
เออโกไม่เป็นอย่างนี้
ผมไม่ออกบอล
เบอร์หกแล้วพี่
เฮ้ยเสาแรกเสาแรก
เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด
ผมดู
ตัวปิด
ระวังนะมันจุดโทษ
ในคนในคนตัวใหญ่ตัวใหญ่คนนึง
ซ้ายไปนะพี่เบนซ้ายคน
ซ้ายซ้าย
ผมรอสกัดลูกหมงให้
เอ้ยกู
เอ้ยอุ้ย
แดงแล้วพี่
สามรอบแล้ว
ใหญ่บอลออก
เข้าเข้าเขาดึงเข้าคนนึง
โอเค
โดนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่โดนหรอ
โอ้โห
ปีกปีกเรียกพี่
ปีกออกเลยบัสบัสออกไปริมริมบัสออกไปริมริมเลย
ผมยังไม่ได้นะผมโดนประกบอยู่
โอเค
ตอนนี้เราต้องเก็บบอลมันให้ได้
And Rangers moving the ball forward. What can they do from this position?
รอไปสวย
ระวังนะเพื่อนโอเคสวย
ดี
For the cross. Oh, moving it
ชิดหน่อย
nicely.
สวย
สวยอีฟ
Using his
ดี
เฮ้ยได้แล้วสวย
โอ้โหที่หมดทำแล้วเนี่ย
ดึงไปก่อน
ฝากได้ดูตัวฝากได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 
ซ้อนหน่อยนะผมขึ้น
คนหนึ่งนะพี่
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
สวย
เลยอีกแล้ว
สวยเลย
ถ้าไม่ได้ก็ดึงช้าก็ได้โอเค
Ball's gone.
ชิกหน่อยชิกหน่อยชิกชิกทางทางหน่อยทางหน่อยเออ
ทางอยู่
ดึงช้าก็ได้คืนได้โอเค
ไม่เป็นไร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 
เล่นช้าหน่อยนะพี่เล่นช้าหน่อย
เออใจเย็น
เราเหนื่อยกันแล้วดำหมดแล้วเมื่อกี้ค่อยไปค่อยไปมาโอ้โหไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
เออไม่ฟาวได้ไงวะมาขนาดนี้
For a free kick.
แพนเค้กให้มาแพนเค้กเลย
โอเคสวยแล้ว
ช่วยช่วย
ปิดตัวว่าง
ได้
Lindegaard.
เติม
โอเค
เอาใน
ช้าได้ไหมพี่ช้ามา
มีซ้อนช่วยโอเคฝากให้พี่หนุ่มกลับเข้าไปตำแหน่ง
ช่วยไหม
พี่บุ๋มระวังกลางสวน
เหี้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วท่าอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
อุ้ยสวย
เอ้าอุ้ยเลยคิวว่ะเหี้ย
โอเคเฮ้ยลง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 
กูรอยิงเลยเมื่อกี้
เออจะยกให้ยิงแล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วดีแล้ว
สวย
ไม่รู้
โอเคดีแพนเค้ก
เฮ้ย
โดนลุม
ดีดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Rangers have possession.
ส่วนเยอะอยู่
ใช่โดนอย่างเดียวเลย
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ใช่ไหมสวย
ลุมเลยลุมเอากองหน้าลุมเลยเมื่อกี้
โอเคอย่าลืมสไตล์แล้วนะพี่
ตั้งโทษที่โทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงก็ได้นะโอเค
เอาจังเอาจังหวะของเรา
ขอ
มันมีหลายทาง
ขอหน่อย
วิ่งขึ้นไปวิ่งกลับมาทำไมวะ
อุ้ยเจ็บเลยจะคิวแดกจะคิวแดก
อีบเอาก่อนอีบเอาก่อนชิบหายแล้ว
เจ็บโดนอะไรอ่ะ
แม่งเยอะวิ่งเยอะ
แล้วผมส่งไปแล้วด้วยดี
โอ้โหเบี้ยวจังวะ
นี่ไงไม่มาซ้อมไง
อย่างนี้เลยเหรอ
กดกดวิ่งเยอะเกินไปไงกดไม่ไม่ปล่อยเลย
เฮ้ยจี้คนหนึ่งนะพี่
หายแล้วไอ้บอกเตะออกให้แล้วนะ
ยาวอ่ะ
เดี๋ยวไม่ฉายเลย
คนพายด้วย
ช่วยช่วยเยอะๆหน่อย
เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน
เอ้ยระวังสวย
จะหายแวบ
ง่าย
And the couldn't hang on to the ball.
กูมอก
ผมไม่ออก
ๆ
And players waiting
ตัวมันเองนะไม่นี่
ปิดพื้นที่ไว้ปิดพื้นที่ไว้โอเค
สวย
Using all his defensive acumen to cut it out.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ไปก่อนเก็บค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ใจเย็นนะพี่
ค่อยเล่น
สั้นๆก็ได้ข้างหลังได้เอ้ยยังเจ็บอยู่เลย
ยังไม่หายเลยอ่ะ
ล่างไปล่างล่างสวย
เอกไม่ต้องตามมาโอเค
Carrick.
อย่าเล่นหลังเยอะอย่าเล่นหลังเยอะ
เขียว
ผมบีบแล้วนะ
อย่าคลองหลังเยอะ
โอ้สวย
ไอ้หายแล้วหายแล้ว
เข้าหน่อย
อีฟถ้าได้สัตว์เลยอย่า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 เคาะหลังเยอะ
มายัดมาให้ผมเอง
ต้องคุยกัน
ผม
เอาไปเอาไปเอาไป
ผมจะเปิดก็ไม่ได้
หาย
แม่งดันหน้าไง
เคลียร์ไป
สวย
ดี
หายเจ็บยังวะ
เล่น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 เวลา
ผมขอผมขอ
โอเค
ไปลอง
แม่งมาไหนวะน่ะ
ปล่อยปล่อยไหม
ช้าก่อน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 
เชียร์เยอะจังเลย
เดินเดินหน้าไปคนนึงเดินหน้าไปเอาบอลคน
กองหน้ากองหน้า
เดินหน้าไปเอาบอลคนนึงหน้าหน้า
เอ้ยมัน
หน้าไปไกล
ลุมเยอะไปอ่ะถอยมาหน่อย
เออ
เออ
ขวาโล่งแล้วพี่
ใช่เมื่อกี้ไปลุมเยอะตรงนี้เลยว่า
สอนให้สอนให้
ดีดีดี
โอเค
เข้าหน่อย
สวย
สวยครับ
คิวเล่นเลยขวา สวย
สวยเลี้ยงไหลเลี้ยงไหล
เลี้ยงเลี้ยงลายเลี้ยงลาย
แมนวิ่ง
จังหวะเดียว
เออ
ชื่น
พี่ผมแทนหน่อย
ใจเย็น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 
เปิดได้ครับ
พูด ไม่ทันแล้ว
เวลามันของเราเมื่อกี้
ดูตัวดูตัว
แทนหน่อยนะแทนหน่อยนะพี่แทนหน่อยนะแทนเซนเตอร์ผมหน่อยกำลังไป
ยืนอยู่ยืนอยู่ค่อยๆมาค่อยมา
And back with Alexander.
โอเค
มันจะเพจแล้วนะ
จะรอชะลอให้หน่อย
เดียว
ได้ตาม
ไปสวย
ไม่แล้ว
เข้ามาหน่อยเลยคนนึงเร่งไปเลยสวย
นี่เดียว
สวย
เขียวไปสวย
ขวา
ขวา
ไกลเลย
สวย
ถ่ายถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
มุมอะพี่วิ่ง
เลี้ยงไปเลี้ยงไป
มุมอะ
ช่วยช่วยหน่อย
ถ้าเขา
ผมผมมาช่วยผมช่วยช่วยผมมาช่วยผมมาช่วย
อย่าเสียนะอย่าเสียนะ
โอเค
ไปเล่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็นรอหมดเวลาเลยแล้วค่อยเปิด
จะด่าไปเลย
ไม่เป็นไร
หัวเลย
ข้างใน
โดนเข้าข้างในเลยครับ
มันให้แปดสิบนาที
หน้าโกไปเลย
ไหวครับ
ตัดได้ตัดนะ
บีบคนนึง
จาน
โอเค
สวยดีครับผมดีครับผม
แข่งหาแล้วเจ็บไม่หายเลย
ตะคิวไม่ได้วอร์มไหม
คนภาคภาคไปไง
ใช่ป่าวะ
เป็นตะคริวยาวเลยน้องบาสเรา